การฝังรากฟันเทียมจะทำภายใต้การฉีดยาชาเฉพาะที่เพื่อระงับความเจ็บปวดเท่านั้นไม่ได้จำเป็นจะต้องมีการดมยาสลบหรือว่าวางยาสลบ โดยปกติแล้วนะคะการฝังรากฟันเทียมเนี่ยจะทำภายใต้การฉีดยาชาเฉพาะที่เพื่อระงับความเจ็บปวดเท่านั้นไม่ได้จำเป็นจะต้องมีการดมยาสลบหรือว่าวางยาสลบนะคะเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดเล็กไม่ได้ใช้เวลานานหรือว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ในกรณีที่คนไข้กลัวมากๆแล้วก็มีภาวะอย่างเช่นอาเจียนง่ายนะคะหรือว่าต้องทำรากฟันเทียมจำนวนหลายๆซี่เนี่ยเราอาจจะพิจารณาทำภายใต้ยาสลบได้แต่มันก็จะมีความเสี่ยงแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากนะคะอาจจะต้องมีการนอนโรงพยาบาลก่อนแล้วก็หลังการทำการผ่าตัดความเสี่ยงที่เกิดจากการดมยาสลบก็มีหลายอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นถามว่าทำได้ไหมถ้าสมัครใจและเต็มใจทำก็ทำได้แต่ต้องมามีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วก็พูดคุยถึงความเสี่ยงและข้อจำกัดที่มันอาจจะเกิดขึ้นก่อนค่ะ